I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีค่ะ วันนี้หอมทิพย์แล้วก็
นวลคำ
อัมพร
เราจะไปเอาไม้ข้าวหลามที่บ้านกลางนะคะ
เอิงเมืองลาบค่ะ
ใช่ค่ะ เอิงเมืองลาบ วัน ถ้าเราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ขับ ใช่
ก็จะใช้ เวลาประมาณ 30-40 นาทีนะคะ อยู่ที่เราจะขับ เร็วหรือช้าก็จะมีประมาณ
เร็วหรือช้า
10 กิโล 10 กิโล <laughs> ก็ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ ตอนนั้นคุณลุงบอกว่า จะเอามาให้นะคะ แต่คุณลุง
ไม่ว่าง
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 ก็เลยต้องไปเอาเอง
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็เป็นตัวแทนของพี่หอมคำนะคะ พี่หอมคำไม่มานะคะ พี่หอมคำไม่ว่างตามเคยค่ะ แล้ว
ทางมันก็จะไปทางลอยเหมยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ถ้าเราตอนนี้ก็หน้าหนาวเนาะตื่นเช้ามาก็
อยากกินข้าวหลาม
อยากกินข้าวหลาม
ใช่ค่ะ เผาข้าวหลามนะคะ
แต่ไม้ไม่มีอะค่ะต้องไปเอา
ต้องไปเอาที่บ้านกลางนะคะ เพราะบ้านรักเราไม่มีไม้ข้าวหลามใช่ค่ะ
ไม่มีไม้ข้าวหลาม
ก็จะมีแต่ไม้ไผ่นะคะ มันก็จะเผาได้ไหมก็เผาได้นะคะ แต่มัน
ไม่ค่อยอร่อย
กลิ่นมันไม่เหมือนกันหรือไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มันจะติดนะ
เราไปเอากันเลยนะคะ ไปค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงหน้าบ้านของลุงแล้วนะคะแล้วก็จะเอาผักกาดที่บ้านมาให้ลุงกับป้าค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ที่นี่ก็จะมีบ้านเก่าแก่อยู่นะคะ ที่ข้างบ้านลุงเรา
ใช่เขาคงจะไม่อยู่บ้านนะคะ
นี่นะคะ มา
สงสัยจะไม่มีคนอยู่แล้วเนาะแบบ
ปิดประตู
ใช่
ใช่
ปิดไว้
มาถ่ายใกล้ๆ มันก็จะเก่าแก่มากเลย
ใช่จะเป็นแบบบ้านไม้เนาะ
บ้านไม้ไม่ใช่บ้านไม้
มีอยู่แล้ว ตากผ้าไว้อยู่ไง
เป็นอะไรมะอุดเหรอ
เออมาอุดวอก
มะอุดเออมะอุด
เขาทำจาก
แบบ
มาอุดแรง
ดินแดงใช่ไหม
เมื่อมะอุดแดง
มาอุดแรง
มะอุดแดง
แบบเมื่อก่อน
เออมาอุดแรงนั่นแหละ มันพูดว่าการไทยว่าชื่อหมู
อ๋อใช่ค่ะนี่นะคะ
มันไม่ใช่มาอุดวอกนะมันเป็นมาอุดแรง
อูแดงแบบเนี้ยค่ะแบบนี้
ภาษาไทยเราก็ไม่ค่อยเก่งเนาะ
ใช่
ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ
มาอุดแรงมันที่ไหนคะ
เอาไว้แบบนี้ค่ะ
แบบนี้นะคะทำจากอุดแบบนี้
จะเป็นแบบนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะเข้าบ้านเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
เข้าบ้านนะคะ
จะเอาประกาศไปให้ลุงกับป้านะคะ
ใช่ค่ะเข้ามาเลยค่ะ
ตู้นะคะของนกตู้ไง
นี่นะคะ
ของนกตู้อะ
เราก็อยู่
นกตู้นะ
เข้าในบ้าน
นกเขา
นกเขาเหรอ
อ๋อ
นี่นะคะคุณป้าของเรา
ไม่เขาเรียกว่านกตู้
<laughs>
นกตู้
เออที่ไหนก็ไม่มือไหลอีกนะ
มาทางนี้ค่ะ
เออ
จะมีนก
ดีกอมไรมาเห็นมาเร็ว
เออขอถ่ายรอบ
นก
นกเขาอ่ะนกเขาไม่ใช่นกเรา
นกเขาไม่ใช่นกเรา
เออ นกเขาไม่ใช่นกเรานะคะ ก็เหมือนคนของเขาไม่ใช่คนของเรา
ของเรานั่นเอง
เรา
ความหมายมัน เขาก็จะเลี้ยงนกมากมายนะคะ
ก็ใจ เยอะมาก
นี่ค่ะ คือบ้านคุณป้าคุณลุงนะคะ เลี้ยงนกไว้เยอะมากค่ะ คือแบบ
กลุ่มอะไร
10 กว่าตัวเนาะ เฮ้ย
คือกลุ่ม
นกกลัว
มันนี่ทำเองนะคะลุงเป็นคนทำเองค่ะ
อ๋อ คุณลุงเป็นคนทำนะคะ
ใช่ ใช่ อ๋อ
นกเยอะมาก เราจะไปดูในสวนกันนะคะตอนนี้
ว่ามีผักอะไรบ้าง
ว่ามีผักอะไรบ้าง คือเรามาแบบ ตอนนี้ก็
มันไม่มีแล้ว กำลังจะเริ่มปลูกใหม่แล้วไง
ไม่ใช่ ฤดูมันแล้วเนาะ
ใช่
สงสัยเขาจะขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วแล้วก็เริ่มปลูกใหม่ยังไม่ออก
เพราะว่าตอนนั้น ดอกกระหล่ำใช่ไหมกระหล่ำดอกเหรอ
กระหลำดอก
เออใช่ มีเยอะมาก แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะคะ เราไปดูกัน ไปค่ะ นี่ทางเข้าสวนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอ้แดด
ไม่มีอะไรแล้ว
คือไม่มีอะไรแล้วอ่ะ คือเหลือแค่ฝักหอมเหรอ หนูก็ไม่รู้ว่าเขาพูดยังไงนะ คือเขาเอาแบบ ถ้ามันโตมามันจะเป็นหัวหอมใช่ไหม จะเป็นกระเทียมอ่ะ
โอมีแรงผมยาผมมีค่ะ
ใช่
ใช่ จะเป็นกระเทียม หนูก็ไม่รู้นะเขาพูดยังไง ก็จะมีแค่ประมาณนี้นะคะ
หัวมือ
ตอนนั้นนี่คือแบบเยอะมากเนาะกระหล่ำดอกอ่ะ
ใช่
คือ
เต็มหมดเลย
เป็นกระหล่ำดอกหมดเลย คือเต็มหมด
เรามาช้าเกินอ่ะ
เขาเก็บไปขายกันหมดแล้วนะคะ ตอนนั้นมาก็ต้นมันยังเล็กๆอยู่ เราก็เลยคิดว่ายังไม่ดอกนะคะ อันที่เราปลูกกันที่บ้านยังไม่ดอกเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหม ก็มาเอาที่นี่ไปปลูก
ดอกแล้ว
ถ้าเรามา
ดอกแล้วแต่มันยังไม่เยอะไง
ดอกแล้วมันเล็กเกินอ่ะ
ใช่
ใช่
มาตอนที่มันดอกจะสวยมากจะเป็นดอกขาว
นะคะ คุณป้าก็เก็บให้เราอยู่นะคะ อันเหลือมัน <laughs> อันเล็กอันจิ๊บอันจ้อยมันนะคะ คุณป้าเก็บให้ คุณป้าบอกว่าถ้าอยากกินก็เก็บไปได้เนี่ย นี่ก็จะเหลือแค่แบบ เล็กนิดเดียวเนาะเพียงพอเนาะ
ใช่แบบเนี้ย
ใช่ <laughs>
มีปลูกไปหมดแล้วเนี่ย
สวยเนาะ
เออ
เราจะไปเอานะคะ เราจะไปเอา
ใช่ค่ะ
ไม้ข้าวหลามค่ะ นะคะ พี่ชายของพี่อมพรก็จะตัดให้นะคะ วันนี้เรามากับพี่ชายของพี่อมพรค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่กอไม้ใช่ไหม เขาเรียกว่ากอไม้
ใช่
เราก็จะตัดเอานะคะ
เฮ้ยที่ข้างกับตรงหยาบไปเลย เออ
นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่เยอะมากนะคะเนี่ย
ตาได้ ตาได้
โอ้
เออ
นี่
เอาเดิมอย่างเจ๊มองเอาเดิมหน่อยกามือเขามันชกกับโผล่เพลแกเออ
คือแบบ คือเป็นไม้ข้าวหลามหมดเลยนะคะ
ใช่
เยอะมาก
เขา
เดี๋ยวก็กินมีกินก็เร็ว
ไม่ได้ว่าแล้วเนาะ
จ้ะ
บอกให้หนึ่งปันก่อนจะเอาเต้
นี่ค่ะ
ก็ตอนนั้นมันเข้าเรา
มันยาวมากเลยนะคะ
เอาเยอะนะ เฮ้ยยกเดี๋ยวที่เห็นทั้งหมดหรอ เออพันไหนเอาเงินมาตั้งเนี่ยมาหลักมาตัดตั้งนี่หรอแม่
กดตกสิว
กล่องนั้นไว้อะ
มันกล้อง
เออมันกองได้ไหมเออ
กล่องต้นตอง
ออกมา
กำหลังมาใช่ไหมเลยเออหลังมาเลย กับก็มาแค่ที่นี่หรอมาแค่ที่ปูนตัดได้ก็แกะหรอ
พี่อมพรน้องคำทำไมไม่ไปช่วยคะ
ทำไม่เป็นค่ะ
ทำไม่เป็นค่ะทำเป็นแต่ยืนดูค่ะ
<laughs>
เออหลักมาเลยหลักมาเอา
โอ้ยเราต้องลากมาแบบนี้ นี่คือยาวมาก
โอ้โคพังแน่ๆ
รั้วพัง รั้วพัง
โอ้พังแน่
โอ้ผมจะให้การบ้านกันเนี่ย
<laughs> ไม่ได้พังแน่ๆคือพังเลย โอ้ยาวมากเห็นไหม
อันนี้สองแบบอันมาทางไหนสองแบบสองแบบมีคะแนนสองแบบหน่อยก็เอา นี่หรอตัดถึงนี่หรอไป
เกือบยาวไปถึงนู่นอ่ะ
ตัดถึงนี่หรอตัดถึงนี่หรอ
เราจะรอตัด มะละกอค่ะ
มะละกอ
มะละกอ
เฮ้ยมันเป็นลูกนี่นะ
เนี่ยอันเดาอ่ะ
โอ้สูงมากนะคะ
ต้นมันจะสูงนะคะ
ต้นมันอยู่บนนู่น
หวานว่ะนี่อันหวานเอาเนี่ยกินนั่นเหรอเนี่ยต้นหวานว่ะ
ใช่
เราไม่เห็นนะคะ
แล้วก็จะมี
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
หน่อหวานค่ะต้น
หน่อหวาน ใช่ กอนี้จะเป็นกอหน่อหวานนะคะ ไม่ใช่ไม้ข้าวหลามค่ะ หนูก็ไม่รู้นะว่าภาษาไทยเขาพูดยังไง ก็หน่อหวานแหละ
ก็หน่อหวานนั่นเลยค่ะ
หน่อหวาน
ใช่
คือหน่อไม้นะคะแต่เราจะเรียกหน่อหวาน
หน่อไม้หวาน
หน่อไม้หวาน
หน่อไม้หวานนะคะ
หน่อไม้หวาน
คือพี่อมพรกับน้องทองคำผลิตออกมาเองนะคะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมากกุกนะคะหมากกุก ภาษาไทยก็ไม่รู้นะคะว่าหมากกุกเขาเรียกว่าไง
อันไหนคะ
นี่อะค่ะเป็น
อ๋อใช่กองเยอะมากเนาะ
ใช่ ข้างในมันก็จะเหมือนอะไรอะ ไม้ก็
มันจะมีเป็น มันจะมีเป็นปุกเป็น
มัน
แบบ
ปุก
จะมีแบบเมล็ดเมล็ดเนาะ
ใช่เมล็ดข้างในมันอะ
แบบ มันจะเหมือนเม็ดแมงลักอะข้างในอะ
มันจะ
อ๋อแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอย่างว่าผักแวน
ได้ เออ
อันไหนคะไหนเด็ดขึ้นมาดูหน่อย
ผักแว่นนะคะ
ผักแว่นเหรอ
เออผักแว่นนั่นนะผักแว่น
อ๋อที่เราเอาแกงกินใช่ไหมแต่ที่หมู่บ้านเราก็มีนะคะ
ใช่
แต่ไม่ค่อยแกงเท่าไหร่ ไหนขอดูใกล้ๆนะ
หมู่บ้านเราจะมีชื่อป้าแว่นก็มีนะคะ
ใช่แม่น้องกองคำนั่นเอง
นี่จะมีเยอะมากเลยแม่น้องของคำค่ะป้าแว่นนี่แหละค่ะ
วันนี้น้องกองคำก็ไม่มาด้วยนะคะ
มาจากอันนี้แหละค่ะ
ต้นกล้วยก็มีนะคะ
ใช่ต้นกล้วยก็มี
แล้วก็จะมีต้นกล้วย
แต่จะไม่มีกล้วยนะคะ แล้วก็จะมีอะไรอะ
เรามาเวลาที่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นนี่คือสวยมากเนาะเรามาตอนนั้นแต่ว่า
มาเอา เราไม่ทำยูทูบ
ผักชีก็มีนะคะ ตอนนั้น
เรา
คือแบบ
ใช่
แต่ว่า
ผักกาด
เรา
ตอนนั้นเรายังไม่ทำยูทูบ
ก็มี
ยังไม่ทำช่องไงคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เรายังไม่เปิดช่องค่ะ
เออยังไม่เปิดช่อง
แต่ตอนนี้เรา
นะคะหมักกุ้งอะ เยอะมากค่ะ อ๋อนี่เขา
น่าจะได้กินตอนแบบ ยังไงอะ
เขาว่า
ว่าเข้าว่าผาเอาเข้าพรรษา
เข้าพรรษา กลางพรรษานะคะ
ใช่
มันก็จะมีแบบเจือกมันก็เป็นปุกเป็นปุกนั่นนะแหละ
ก็จะมา แบบ
อ๋อ
แบบดาวแบบนี้ค่ะลูกมันอะเนาะ
สวยนะ
แล้วก็จะมีแบบสีขาว
ทุกคนก็น่าจะรู้นะคะ แต่ว่าพวกเราไม่รู้ ถ้ารู้ก็คอมเมนต์ตอบกันด้วยนะคะ เราไม่รู้จริงๆนะคะอันเนี้ย
ๆใช่ค่ะ
ปุกเป็นปุกนั่นแหละ
ใช่
ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
แล้วก็จะไปตรง
นี่นะคะเขา
เขากาต้นมะไฟกันค่ะ
ก็มาปลูกไว้นะคะ เอา
ใช่เอาเม็ดมันอะมอนมันเนาะ
เอาเม็ดมันอะ
เม็ด
เม็ดมัน
เม็ดมัน
ใช่ เอาเม็ดมัน
เอามาปลูกไว้เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังอะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะกาไว้นั่นอะ
ใช่
ภาษาไทยก็ว่ากา
ก็เอาเม็ดมาปลูกไว้นะคะ แบบเยอะมากนี่นะคะ
ถ้าภาษาไทยเรารู้อะไรไม่รู้อะไรเลยเนาะ
ใช่
นี่เข้าเมล็ดมัน มาปลูกไว้แบบ
เอามาปลูกไว้
มาปลูกไว้แบบนี้เอามากาแบบนี้อะค่ะ
นี้นะคะ ใช่ค่ะ ต้นมันคือเยอะมากนี่
ใช่ถ้าอยากเอาไปปลูกที่บ้านก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ คุณป้าบอกว่าถ้าอยากเอาไปก็เอาไป แต่เราบอกว่า
แต่เราไม่เอาไปค่ะ
ไม่เอาไปค่ะ
เราจะมา
เราจะมากินที่นี่
ต้น
กิน
อย่างเดียว
นี้อย่างนั้นนะ
นี่ค่ะ
ถ้าไปปลูกไว้มัน
<laughs>
มันนาน
นานมากเป็น10 ปีมั้งคะ
หลายปีได้กินอ่ะไปอีก
ใช่
ปลูกอ่ะ
ก็ที่พูดว่าเขามาอยู่นี่หรอกอันมันที่หมกจุบุจุมวนะกันนี่ก็มันไม่ตัวนี้มันใหญ่ตัวนี้กันเนาะ
ประมาณ
อ๋อ
30-40 ปี
30ปีแล้วเนาะ
อ่ะ
10 ปีได้เยอะเนาะ
เออบอกกันนะกะ
30-40 ปี30-40 ปี
<laughs> ก่อนจะได้กินก็เก๋ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไว้ให้ลูกหลานเรากัน
รอ
เท่าว่าเออพอเท่า
ไง
เออ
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 ถ้าเราปลูกเราก็จะให้ไว้ให้ลูกเรากินนะคะ
ไว้ให้หลาน
ใช่
ลูกหลานเรากิน
ใช่ค่ะ
รอกินตรงนี้นะคะ เรามากินตรงนี้ จะออกไปจากสวน
ส่วนเราก็จะเดินแบบสวยๆไม่มีอะไรจับ
แล้วก็แค่จับกล้องเดินตามนะคะ
ผักกาดนะคะ
นี่ผักกาดเขาจะ
เดินตามคนสวยนะคะ
เก็บพันธุ์นะคะ เขาจะ
เออ
ไว้เอาพันธุ์เนาะ
ไว้เฮดเจอมัน
ใช่
เออ
โอเค
อันเล็กอันน้อยก็เอาให้หมดนะคะ ไม่เหลืออะไรแล้ว
เออนั่งสดชื่นมากาเรากาจะชุ่มบ้านเลยเก็บเป็นมันไอ้เก่งมา
อ๋อ ถ้าเราไม่มาเอาไปกินก็มันก็จะแก่นะคะ
เออ
คุณป้าบอกว่า
แล้วก็ว่าที่เราดูเดี๋ยวมันใส่ชั่วโมงมือฮื้อนะเฮ้ยมันในเบื้องหลังไปเบื้องมันก็
<laughs> เขาก็ว่าเอามาเขาก็มาเอาไหนนั่นน่ะ
ขอหยอกยาว
คือไม่เขาหลามเขาเสียงเอาโลที่เฮิรนก็
เอาดำเอาดำหน่อยเมื่อกี้อิ่มหือ
<laughs>
เอาดำหน่อยเมื่อกี้มันมักตัวดีบอกก้อยตันได้กันวะโนบอกว่าบอกบ่โน
เอาโล
อันนี้จะบอกพี่นะเออ
ปอเออกันนั่นก็ปอ นี่คือตาพี่อมพรยกนะคะ หนักไหมพี่อมพร
ไม่หนัก แต่มันเอาไปยาก
ไม่หนัก ไม่หนักแต่ก็ไม่
ยาวไง
มันยาว
เบา ใช่ เราต้องใส่ถุงใบแบบนี้นะคะ เราจะตัดเป็นแบบทั้งต้น ยังไงอะตัดเป็นสองท่อนสองท่อนนะคะ นี่น้องทำเปิดประตูให้ โอ้เด็กดี
รีบๆไปสิคะพี่ขา เกรงใจคนอื่นเขาบ้างค่ะคนอื่นเขา ผัก
ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ใช่
นี่ค่ะ
ตอนแรกนะคะ พี่ชายพี่อมพรบอกว่าแค่จะมาเอาไม้ข้าวหลาม
พี่ มาเอาไม้ข้าวหลาม แต่ที่ไหนได้มาเอาไก่ <laughs> คือไม่บอกกันตรงๆอะเนาะ
ไม่บอก
ใช่
คือพวกเราเป็นผู้หญิงนะคะ เอาไม้ข้าวหลามไม่ได้
ไม่ได้มันหนัก
หนัก
<laughs> ก็ต้องเอาไก่ค่ะอุ้มไก่อะเมื่อนาปะอี
เอาค่ะเมื่อค่ะ นี่ต้องอุ้มไก่
นี่ค่ะ
สวยมากเลยนะคะ สีมัน
ใช่
ไปค่ะ
ตัวได้มาแกล้งเนาะ ไม่อยากแล้ว
ต้นมะขามนะคะต้นใหญ่มาก คือแบบ
ใช่ ดูค่ะ
ถ้าสุกมาก็จะเป็น ไม่ใช่ของใครนะคะ ของหมู่บ้านเนาะถ้าใครอยากกินก็มาเอากินได้
เขาอยู่กะตรงกลางหมู่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ให้ข้อมูลผิดนะ
ไม่ผิดนี่ดีอยู่นอกอะไรอะเขาเรียกว่ารั้วเหรอ
ใช่
ใช่
นี่คือ หนูถามป้าแล้วป้าบอกว่าเป็นของหมู่บ้านนะคะ ถ้าใครอยากกินก็มากินได้ใช่
ของตั้งหลาย
ใช่
ของ อะไรหนูพูดไม่เป็น
ของตั้งหลาย
เลี้ยงเชื่องมากไก่
เนี่ย
ถ้า
อุ้มเป็นแล้วอุ้มเป็นแล้ว
เป็นของหมู่บ้านมันก็จะออกเยอะมากเนาะ
ใช่
เพราะแบ่งกันกิน
คือแบบที่หมู่บ้านเราอ่ะ คือเขาติดไก่กันหมดเนาะ
ใช่
พี่ชายหนูอันหนึ่ง <laughs> ใช่
อันดับแรกเลยค่ะ ใช่
อันดับหนึ่งคือ
อันดับหนึ่ง
ตอนเช้าๆอ่ะก็จะมีแบบคนในหมู่บ้านที่เป็นผู้ชายมาบ้าน เรายัง บางวันเรายังไม่ตื่นเลยพี่ชายหนูก็ตื่นก่อนแล้ว
ใช่
<laughs> แบบมาเล่นไก่อะไรแบบนี้
บางครั้งก็มาตอนเย็นด้วยนะ
ใช่ตอนเย็นก็มาตอนกลางค่ำก็มา
ตอนกลางค่ำก็มา ใช่
โอ้โหมันมือหนังมาเกี้ยงเมืองไทยเนี่ย
ใช่ น่ากินมากแต่ว่าอันเนี้ย
ถ้าคนโบราณ
ที่ว่าเปรี้ยว
โบราณเขาก็จะนับถือว่าถ้าให้คนเยอะ ก็จะออกลูกเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคิที
ถ้าต้นมัน มะขามหวานใช่ไหมถ้าเราไปจิ้มพริกเกลือแบบเนี้ย มันก็จะเปรี้ยว
มันก็จะเปรี้ยว
เขาถือกันนะคะหนูไม่รู้ เราจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะไปค่ะ
ถ้าเราให้คนเยอะมันก็จะออกลูกเยอะ
นะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ เราได้มาแค่2อย่างนะคะ ได้ไม้ข้าวหลามแล้วก็
กับ กระหล่ำดอก
ใช่ค่ะได้มาเยอะมากเลยนะคะ ไม้ข้าวหลามอ่ะ เขาฟันมาแบบ2ต้นเนาะเรียกยังไงก็2ต้นแหละ
อืม
เป็นไงบ้างคะน้องคำวันนี้ไปเอาไม้ข้าวหลาม
ก็อย่างนั้นแหละค่ะ
อย่างนั้นเลยค่ะ คือน้องนนคำตอนนี้คือง่วงมากนะคะ ตอนอยู่ในรถก็จะหลับแล้ว <laughs> ก็พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กดติดตามกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย